สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรินทิพย์แจ้งดี ว่าที่นายกสมาคมไทยแคลิฟอร์เนียภาคใต้คนใหม่ ซึ่งจะเริ่มรับตำแหน่ง ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ดิฉันและทีมงานมีความรู้สึกภาคภูมิและดีใจมากที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมรับใช้ในชุมชน และมีความหวังว่า จะสามารถได้ช่วยเหลือเพื่อนๆในชุมชนได้มากค่ะ โอเคนะคะ ดิฉันขอแนะนำแอนนี่ ซึ่งเป็นรองนายก ค่ะ แล้วก็อันนี้คือน้องมุก ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเลขา แล้ว อีกคนนึงนะคะคือชนิกาหรือน้องก้อยเป็นเหรัญยิก พวกเราเป็นทีมงาน ซึ่งโดยใช้ชื่อทีมว่าไทยฮาร์โมนีซึ่งแปลความหมายก็คือไทยสามัคคีและมีพลัง ความรู้สึกที่อยากเข้ามาช่วยเหลือชุมชน สารงานต่อจากนายกคนเก่า เช่นช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านส่งเสริมวัฒนธรรม ด้านสตรี และก็ด้าน กีฬาอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ จุดมุ่งหมายที่เด่นๆในวาระนี้ก็คือเราจะส่งเสริมอาชีพ แล้วเราจะดูแลคนแก่ ช่วยงานด้านชุมชนด้านอื่นๆนะคะ ปัญหาหลักตอนนี้คือตอนนี้โควิด ซึ่งเป็นปัญหาหนักเป็นปัญหาหลักของพวกเรา ก็คือจะไปทำอะไรก็ไม่ได้แต่ ตอนนี้คือนายกคนเก่า คุณกนิษฐาเพลได้ได้ทำอยู่เป็นโครงการที่ดีมาก พวกเราขอรับใช้ชุมชนด้วยค่ะ